อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันที่ 21 มกราคม 2547 นะครับ ตั้งอยู่ที่สวนวชิระเบญจทัศน์นะครับ เป็นอาคารที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่รวบรวม พันธุ์ผีเสื้อนานาชนิดนะครับ ให้กับ ผู้สนใจมาศึกษาทางด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายในก็ประกอบไปด้วย ห้องนิทรรศการนะครับ ห้องฉายวิดีทัศน์ แล้วก็กรงจัดแสดงผีเสื้อ ซึ่งเราสามารถผลิตผีเสื้อได้มากมาย นับ 30 กว่าชนิดนะครับ ให้กับประชาชนและผู้สนใจมาศึกษาวงชีวิตของผีเสื้อครับครับ ส่วน พื้นที่ด้านนอกนะครับ เราก็ได้จัด สวนป่ามีพื้นที่ประมาณ 6 ไร่เศษนะครับ ก็ปลูกพันไม้นานาพันธุ์นะครับ มีทั้งไม้ยืนต้นนะครับ ไม้ดอกนะครับ ไม้ล้มลุก พืชอาหารและพืชที่เป็นพืชน้ำหวานของผีเสื้อ นะครับ บริเวณนี้เราก็จะติดป้ายประกาศไว้ให้ ผู้เข้าชมนะครับ ทราบว่าให้งดส่งเสียงดังนะครับ เพราะว่าเสียงที่ดังเนี่ยจะรบกวนการเป็นอยู่ของผีเสื้อนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ผู้ที่กำลังสนใจ ผีเสื้อนะครับ จะได้มีสมาธิในการชมผีเสื้อแต่ละชนิดครับ ใช่ครับ
แล้วทางอุทยานผีเสื้อและแมลงเนี่ยเก็บดักแด้ที่อยู่ในบริเวณต้นไม้นี้ไปเพาะอีกทีป่ะคะ
คือเราจะเก็บหนอนไปฮะ เก็บหนอนไป เลี้ยงในกล่อง เพราะว่าการเลี้ยงหนอนเนี่ยจะง่ายกว่า
ค่ะ
แล้วก็ดูแลได้ดีกว่าถ้าทิ้งหนอนไว้ในธรรมชาติอาจจะถูกนกกินไปแล้ว เราก็เลยเลี้ยงหนอน ครับ แต่ถ้าเอาไข่ไปเลี้ยงนี่ไม่ได้ เพราะว่าไข่ผีเสื้อถ้าเด็ดออกจากใบเนี่ยใบไม้เหี่ยว ไข่ก็จะตายไปด้วย ครับ นักเรียนเงียบๆลูกเงียบๆทุกคนนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลง เดี๋ยวเราต้องเงียบๆนะครับ ถ้าเงียบๆแล้วจะเห็นผีเสื้อ